ฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับพระเอกที่ชอบ ตกเป็นข่าว พระเอกน้องเอ็ดปัทยาจากบ้านบัวหลวง นี่ครับ เด็กจากอำเภอตะพานหินครับพี่น้อง แต่ไปอยู่อยุธยานะครับ คืนนี้พระเอกน้องเอ็ดของเรานะครับเจ้าของซิงเกิลเพลงคนของใจและพ่อมดนะครับรับบทเป็นเจ้านามว่าชัยนรงค์ ติดตามไปด้วยนางเอกน้องเจนจิรานะเพชร รับบทเป็นพระมเหสีนามว่าพันนารายณ์ ที่องค์อธิราชต้องการอยากจะได้ตัว และติดตามไปด้วยพระเอกเนื้อหอม น้องเพชรร้อมอเนกราบ หลานชายของคุณตามนรักคุณยายดวงแก้ว ทายาทของนางเอกน้ำเพชรกับพระเอก น้องบิ๊กนะครับรับบทเป็นราชบุตร พร้อมด้วยครูนุ่นนะครับ รับบทเป็นแม่นม ดูแลพระราชธิดา
องค์จอมกษัตริย์ชัยนรงค์ พร้อมกับองค์พันนารายณ์ อีกทั้งลูกหญิง ลูกชาย ก็อยู่ ในวัย สวยสม เป็นจอมราชพรหมนคร ยังเดือดร้อน ท้อถอย ที่ อธิราชลูกฝ่ายน้อยดูเขา ยังคอยคู่คม ดูพี่ท่าน อธิราช ดูวางอำนาจเหลือลำทำตัวเหมือนคือ ใต้น้ำกลัวเขา จะทำเรือล่ม
น้องกลัวว่าพรหม นครจะเดือดร้อนมีเรื่องกลัว ตะพาน ในบ้านเมืองจะเกิดเรื่องหมักหมม เป็นห่วงโอรส จริงๆอีกทั้ง ลูกหญิง งงน้อยกลัวสวยก็ โตอีกหน่อยแล้วคนจะคอย คู่คม
ไม่เชื่อเลยคนเจ้าเล่ห์ไม่เชื่อ ว่าทะเล ไม่มีลม
หญิงน้อยเป็นน้อง คนเล็ก น้องเป็นเด็ก คนสุดท้าย ฐานะที่เป็น พี่ ชาย
ครับ
ไม่ยอมให้ใคร มาข่ม จะขอเป็นหิง รักษาใคร ไม่ยอมให้ใคร รวบคม
ดีมากลูก
ล่วงแล้ว
นะลูกนะ
เฮ้
เดี๋ยวก็มี
ฮะ
บาสเร่งไม้ดอกดินหน่อยเร่งใบดอกดิน
ฝีมือไปเองเพคะ
เกิดเรื่องอะไร
หน่อยบาส
ขอเดชะทรงได้โปรดอาญาโทษมีพ้นเกล้าบัดนี้องค์อธิราชราชากีทากองทัพตีหน้าด่านแตกแล้วพุทธเจ้าค่ะ
พี่ท่านอธิราช
เจ้าพี่
ศึกครั้งนี้พี่จะไปด้วยตัวพี่เอง
อธิราชยกทัพมาครั้งนี้ต้องเป็นสาเหตุด้วยหม่อมฉันพระนารายณ์แน่หม่อมฉันขอตามไปด้วยได้หรือไม่เพคะ
เจ้าอยู่ที่นี่ แม่นม
เพคะ
ฝากลูกด้วย
ไม่ต้องห่วง
จำเอาไว้นะ ศึกครั้งนี้พี่ต้องไปด้วยตัวพี่เองถ้าตราบใดพี่ไม่กลับสู่เขตพระนคร เจ้าก็ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
ทหารยกกองทัพ
เชิญเสด็จพุทธเจ้าค่ะฝ่าบาท
เอา
ฟ้าหญิงเพคะ ฟ้าหญิงเพคะ
เว้
เราทั้งสามคนเข้าพักผ่อนก่อนเถอะเพคะ
แม่นม ศึกในครั้งนี้หญิงพระนารายณ์เป็นต้นเหตุหญิงเป็นห่วงเจ้าพี่ลูกแม่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่กลับมาห้ามออกไปไหนทั้งนั้น
อ้าวเฮ้
เสด็จแม่แต่
หญิงฝากลูกด้วย
ก่อนเพคะฟ้าหญิง
เสด็จแม่
เจ้าพี่
พงท่านเพคะ
พระองค์ชัยนรงค์เชื่อว่า
จะไปไม่ได้อยู่กับนมที่นี่นะเพคะ
คงตกลงกันได้
ไม่เอาเราจะตามเสด็จพ่อเสด็จแม่ไปเราจะไปปล่อยเราปล่อยเรา
ฉันขอร้อง
ราชบุตรไม่ยอมเชื่อฟังแม่นม
เสด็จแม่
เอาเฮ้ และแล้วสองพี่น้องก็มาพบกัน
กระหม่อมถวายพระโคมเสด็จพี่ด้วย เสด็จพี่ยกกองทัพมา มันต้องผ่านเมืองหน้าด่านมีราชครูเป็นผู้ดูแล แล้วเหตุใดทำไมราชครูไม่มาด้วย
ไม่ต้องไปถามถึงไอ้ราชครูมันหรอกพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน มันพูดมากจัด ก้าวมันชัน เลยส่งมันไปเฝ้าประตูนรกแล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าพ่อกู
ท่านพี่ทำแบบนี้หมายความว่ายังไงต้องการอะไร
ชัยนรงค์
พี่คิดว่าเจ้ารู้คำตอบ ที่พี่ต้องการดี วังหลวงพรหมนครพี่คงไม่ได้เป็นแน่ แต่สิ่งที่พี่ต้องการ นั่นก็คือน้องหญิงพันนารายณ์ ส่งตัวพันนารายณ์ กลับคืนมาให้พี่
พระนารายณ์เป็นเมียกระหม่อมท่านพี่ขอได้แต่กระหม่อมยกให้ไม่ได้
ถ้าเช่นนั้น วันนี้มึงกับกูก็ตายกันไปข้างหนึ่ง
ท่านพี่อยากได้เมียมากก็ขอให้ชุดฟ้านน กระหม่อมฉันชัยนรงค์นั้นมั่นคงต่อรัก
มันให้ไปขอเอง
ถ้า จะมาขอ หานหัก ไอ้เรื่องคนรักไม่ให้
ผู้หญิงแม่งมีเยอะแยะแบ่งให้กูสักคนก็ไม่ได้
มีคนเดียว พันนารายณ์เขาเป็นผู้หญิงเขารักจริง ไม่เปลี่ยน เขาไม่ใช่ของหมุนเวียน ที่จะมาเปลี่ยน กันชัย ถ้าขออย่างอื่น จะยอมเสีย แต่ไม่อยากยกเมียให้ใคร ให้ไม่ได้
ระวังตัวนะพี่ครับฝ่าบาท
มันได้กับน้องได้กับพี่มันคนละที่คนละคน
กระหม่อมให้ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
มันไม่ใช่เรื่อง ซับซ้อน ไม่เห็นจะปนกันที่ไหน ถึงมันจะด่าง จะพลอยจะมีรอยก็ไม่รู้ พี่จะซักแป๊บ ซักสบู่ แล้วจะนั่งถู สะกดใบ พี่จะนั่งซัก นั่งฟอกทั้งข้างนอกข้างใน
ฆ่ามัน
ข้ามันรับได้ก้า
เอาเฮ้
เข้ามา
เฮ้ตามมันไป
เอ้ย
อย่าปล่อยให้มันรอดได้
โอ้ เฮ้โอ้เฮ้ นารายณ์ ด้วยความเป็นห่วงพระสวามี
เจ้าพี่
จึงออกติดตาม
เจ้าพี่ชัยนรงค์ เจ้าพี่อยู่ที่ไหนเพคะ เจ้าพี่รอผมฉันก่อน
โอ้
พร้อมด้วยราชบุตร
เฮ้
ปล่อยเราเราจะไป บอกให้ปล่อยเรา
เฮ้ย
โอ้เฮ้
เอา เฮ้
มึงฆ่าพ่อกูกูจะฆ่ามึงวะ
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
ช้าก่อน
เสียงทักท้วงจากพระองค์อธิราช
ชัยนรงค์ พี่ยังเห็นแก่ความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างเรา แต่พี่ก็รู้ ว่าคำตอบที่พี่จะได้รับ หญิงพันนาราย เจ้าคงไม่ยกให้พี่เป็นแน่ แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่พี่อยากจะถามเจ้าอยู่ตลอดเวลา เจ้าได้พันนารายไปเชยชม เวลาเจ้านอนกอดเคียงข้าง เจ้าใช้แขนข้างใด โอบกอดพันนารายหญิงที่พี่รักมากที่สุด
แขนที่เอาไว้กอดเมียรักพันอะไร นั่นก็คือแขนซ้ายไง
แขนซ้าย
ถามทำไมวะ
ถ้าอย่างนั้น
ปล่อยกู กูยกโอ้
เฮ้ย
ย โอ้ย
หวังจะเอาชีวิต
โอ้ ย
หญิงที่มีนามว่าพันนารายออกมาขวาง
โอ้
เจ้าพี่เป็นยังไงบ้าง
ไว้
พันอะไร
เพคะ เจ้าพี่
โอ้ย
ท่านผู้ชมที่เราพูดกันแต่เรานะครับในเรื่องลิเก ดอกดินเนี่ยเขาชอบผู้หญิง แต่ถ้านอกเรื่องล่ะเขาชอบผู้ชายหล่อๆเด็กๆ
ขอบใจมากนะพี่เนตร บอกไม่ต้องเชียร์หนูมา
พันอะไร
เจ้าพี่
เจ้ามาทำไม
เจ้าพี่อธิราช เจ้าพี่ทำแบบนี้ทำไมเพคะ เรื่องราวมันผ่านมาตั้งนานแล้ว
โอ้ย
มันควรจะจบสิ้นได้แล้วเพคะ ทำไมพระองค์ท่านอธิราช ถึงได้มีจิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิตเช่นนี้ เจ้าพี่รู้ไหมเพคะ ว่าทำไมหม่อมฉันพันนารายณ์ ถึงได้จงรักภักดีต่อเจ้าพี่ชัยนรงค์ ก็เพราะว่าสิ่งที่เจ้าพี่ชัยนรงค์ทำ
อธิราช
มีแต่ความดี มีแต่สิ่งที่สวยงาม มีจิตใจที่โอบอ้อมอารีมีเมตตา ผิดกับเจ้าพี่อธิราช เพราะแบบนี้ เจ้าพี่อธิราช ถึงไม่เคยอยู่ในสายตาของหม่อมฉันไงเพคะ
ใช่สิ
เจ้าพี่เป็นยังไงบ้างเพคะ
พี่อธิราชมันคือคนชั่ว พี่อธิราชมันคือคนเลว
เจ้ากลับไป
มันเลวเพราะอะไร เพราะพี่รักเจ้าไงพันอะไร นับแต่พระบิดามา พระองค์ยังไม่เคยมอบความรักให้กับพี่
อธิราช
จบจนกระทั่งเจ้า
โอ้ย
ยังกลับมองพี่เป็นคนเลวเป็นคนชั่ว แต่กลับมองไอ้ชัยนรงค์เป็นสิ่งที่ดีงามและสวยงาม
อธิราช
ถ้าเช่นนั้น พันนาราย สายตาทั้งสองของเจ้า ก็จงอย่าได้เห็นสิ่งที่สวยงาม อีกต่อไปเลย
จ้า
พี่อะไร
ไป จ้า
เสด็จแม่
ราชบุตรวิ่งมาก็ไม่ทันจะแล้วตอนนี้
พันอะไร ลูกพ่อ
พระบิดาเสียแขนพระมารดาต้องเสียดวงตา
แม่นม ไอ้อธิราชมึงทำอะไร
เสด็จแม่
พันอะไร
ไม่รู้
พันอะไร อย่า
มึงทำแม่กูทำไมอีดอกดิน
ไอ้หนูเขาผู้ชายไปเรียกเขาอีดอกได้ไงล่ะลูก
ปล่อยกู
ไอ้โด เรียกว่าอะไรนะ
มึงทำแม่กูทำไมอีดอกดิน
อีดอกดินอีดอกดินเหรอ
อย่า
ฮะ ชายใหญ่
อย่าทำลูกกู
เก่งเหรอ
อย่า
อย่าทำอะไรลูกของฉันนะเพคะ
เก่งเหรอ
ปล่อยกู
มองหน้ากู มองหน้ากูให้ชัดๆ
อย่าทำลูกกูเลย
กูเป็นคนตัดแขนพ่อมึง ควักตาแม่มึง
ไอ้ธิราชกูขอละอย่า
ปล่อยกู
ถ้ามึงอยากทวงคืน กินเยอะๆแล้วก็โตยไว้ไปครับ
เด็กมันก็มีความแค้นเฮ้ย
เดี๋ยว ไอ้อธิราช
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
เอามาไหลวะ ไอ้อธิราชมึง ไอ้ราชครู มึงไปเลย
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรลูก
ผมมองหน้าพันนารายพี่เสียแขนซ้ายน้องเสียตา ผมต้องรันทด หมดท่า มาเสีย ทั้งตาทั้งแขน
ต้องสิ้น เนื้อ สิ้นตัวกันทั้งผัว ทั้งเมียองค์อธิราชทำเสื่อมเสีย คิด
ไม่เป็นไรลูก
แล้วเมียก็แค้น
เห็นพ่อ กอดรักแม่ ลูกก็แย่ทั้งสอง พี่จะกอด รักของ จะกอดน้อง ให้แน่น พ่อแม่ก็โศกพี่น้องก็เศร้า เมื่อถึงาวขาดแคลน
แม่แดง ฝากดูลูกข้าด้วย มาหาพ่อลูก จำคำพ่อไว้ให้ดี ยามใดที่เจ้าโตขึ้นมา เจ้าต้องแก้แค้นแทนพ่อและแม่ให้ได้
พุทธเจ้าค่ะเสด็จพ่อถ้ากระหม่อมฉันโตขึ้นมากระหม่อมฉันจะแก้แค้นแทนเสด็จพ่อเสด็จแม่ให้ได้พุทธเจ้าค่ะ
ขอบใจนะลูก ไป มันอะไร
เพคะ
ไม่เป็นไรตาบอดยังไงพี่ก็รักเหมือนเดิม
ไปเพคะ
โอ้น่าสงสาร
ไม่เป็นไร อ้าวไม่รอผัวซะแล้ว
ก็ให้เด็กๆมาประคองไปสิเพคะ
โอ้ย
ต้องกลายเป็นครอบครัว พิการไปซะแล้ว เหตุการณ์ในท้องเรื่อง แค้นเสน่หาจะเป็นไปอย่างไร สมมุติ